สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้หลังจากที่เก็บข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาประดับผ้านะคะ กับทีมนางรำนะคะ เอาไปขึ้นไปพูดเท่านี้ ฮะ เฮ็ดอะไรอันนี้นะ เอาขึ้นไปด้วยเหรอ ค่ะ เราจะมาประดับผ้านะคะ เตรียมที่จะไปแห่กระทงพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 15 นะคะ งานลอยกระทงเรานะคะ ก็ประดับรถไว้นะคะ ตอนกลางวันจะไม่มีเวลานะคะ จะพากันไปเกี่ยวข้าวนะคะ ก็เลยทำกลางคืนนะคะ ขอถอดเสื้อก่อนนะคะ มันคาย
เอาเฮ็ดแล้วเหรอ ไม่ต้องเอาฟันออก
นี่ก็ถอดเสื้อนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ นี่เราไปกรอกข้าวมา นี่ก็ถอดเสื้อแขนยาวออกก่อนนะคะ ค่ะ ทำเสร็จก่อนนะคะ ค่อยไปอาบ เท่านี้ อันมาก อันนี้มันยังอันนั้นแล้วก็แล้ว มาไปให้ก็แล้ว ค่ะ เราก็จะมาแกะดอกกันนะคะ ค่ะ ทางนั้นก็จะประดับโต๊ะนะคะ โต๊ะตัวนั้นก็จะใช้สำหรับวางกระทงนะคะ ค่ะ เราก็จะประดับรถนะคะ ประดับรถนะคะ ประดับรถแล้วก็ไม่ได้ทำพิธีรีตองมากนะคะ เราทำประเพณีนะคะ ปีนี้เพราะว่าเราเกี่ยวข้าวนะคะ แม่บ้านก็กลุ่มแม่บ้านก็ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ ก็เลยจะยุ่งๆนะคะ ก็เลยจะเอาเฉพาะแบบว่าได้ไปร่วมนะคะ งาน เพราะว่างานประเพณีเราไม่ไปไม่ได้นะคะ ค่ะ ก็สืบสานประเพณีอันดีงามไว้นะคะ เราก็จะไปร่วมนะคะ ฝั่งนี้คุณนายนะคะ คุณนายก็จะประดับโต๊ะนะคะ ประดับโต๊ะ <laughs> คุณนายก็จะประดับโต๊ะไว้ตั้งนะคะ ตั้งกระทงเรานะคะ ปีนี้นะคะ นางนพมาศเราก็ไม่ได้ส่งนะคะ สรศรีนะคะ ประดับรถแล้วก็เตรียมกระทงที่จะไปร่วมนะคะ ก็เป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะ เพื่อสืบสานประเพณีของอนุรักษ์ไว้นะคะ ของชาวอีสานเรานะคะ ค่ะ ก็จะมาแกะดอกนะคะ คุณแม่ปวีเอาได้กี่ดอกแล้ว
อนุรักษ์ไว้
ค่ะ
ชาวอีสานเราอะ
ใช่ค่ะ
ชื่อไว้นะ
แม่ อบต. ก็นะคะ แซวกันเล่นนะคะ ค่ะ มันก็ค่าแต่งตัว 1,500 นะคะ โห ค่าชุดก็ไม่ได้แล้วค่ะ แต่งหน้า 3,000 นะคะ แต่งหน้านะ แต่งหน้าพร้อมชุดนะคะ ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคหรอกค่ะ พอดีปีนี้นางนพมาศเราก็ไม่มีนะคะ มียังตัวเล็กๆอยู่นะคะ ยังหาไม่ได้นะคะ เราก็คาดว่านะคะ ถ้าเราจะส่งเราก็คิดว่าน่าจะได้เราถึงส่งนะคะ อันนี้ประมาณรายการแล้วคิดว่าไม่มีนะคะ เราก็เลยไม่ส่งนะคะ ค่ะ ก็พูดหยอกล้อกันเล่นนะคะ ใช่ไหมท่านแม่อบตคะเนาะเพราะว่านางนพมาศเราไม่มีนะคะ <laughs> ค่ะ มีแต่รุ่นเล็ก ๆนะคะ ปีหน้าเอาใหม่นะคะเนาะปีนี้เราก็จะทำแค่ไปร่วมนะคะ ก็ออกมาพอดีเราดีพอสมควรนะคะ พอร่วมประเพณีเรานะคะ เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีเราไว้นะคะ มาชมดีกว่านะคะว่าเราจะประดับรถไปยังไงมายังไงนะคะ เดี๋ยวก็มารอติดตามชมนะคะ ตอนนี้นิดก็จะแกะดอกให้นะคะ
ขอฟังหน่อยค่ะ
ขอฟางนะคะ ขอฟางค่ะ ขอฟางนะให้ล่ำขอข้าวเยอะบอกไม่ได้ล่ำคือขอข้าวแล้วเนาะหยอกล้อกันเล่นนะคะ FC ถ้าใครของมาขอข้าวต้องลำก่อนนะคะ
มันถึงอยู่บ่ล่ะในอันนั้นน่ะรถน่ะ
อันใด
เอาลงเหรอเนาะ
อันใด
ลงไปได้ลงไปตั้งอีกยาว
ตั้ง
เอาท้ายลงมาได้แล้ว
โต๊ะเฮาเลย
ต้องได้เอาโต๊ะก็ต้องได้เอาลงไปตั้งเขามีโต๊ะเฮออยู่
บ้าโต๊ะเขามีอยู่
เขามีโต๊ะเฮออยู่
เออ
เอาแค่เอาคนไปสู้ซื้อไว้แล้วเอาเขามีโต๊ะเฮอเรียบร้อย
อืม
ปีนี้เขาเฮ็ดงามๆเลยเขาเฮ็ดเป็นขั้นคุ้มเป็นโคมไฟเป็นงามๆเลย
นี่เขาก็พัฒนาเนี่ยเนาะ อยู่อบตตั้งแต่ก็ได้ปีแล้วห่วย ถ้าเขาไม่ได้เรียนอย่างที่เขาในเฮาในจักไม่ยัง ห่วย ว่าพื้นเจ้าหน้าที่แล้วก็
เอาอัน เขาเรียนมาเยอะเขามาเอฟเวเนาะ
อันที่ดินนั่นน่ะมันเป็นของไผอันนั้นน่ะตัวมุจกนะ
ค่อยบริโจกเลยอันนั้นนะเขาโจกเอาบริในโฮดค่อยนั่น
หน้าคำสิง บอกรถไถ ได้มาตนาคือเป็น
รถอันนั้น
เสียเนาะ
ก็มาประดับผ้านะคะ มันไม่เยอะนะคะ ก็เลยมาทำเลยนะคะ หลายคนก็จะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่ามันหลายคนนะคะ ก่อข้าวเสร็จนี้ก็เลยมาทำเลยกับคณะนางรำนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ทีมงานบ้านสอไม่ธรรมดานะคะ อันนี้แค่ย่อมๆนะคะ จิบจิบ <laughs> ไม่ ยังไม่หมดคณะนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้แค่ครึ่งคณะนะคะยัง เพราะว่านางรำทั้งหมดมี25นะคะ นางรำ ก็ทำธรรมดานะคะ ประดับผ้าธรรมดาแบบนี้นะคะ อ๋อนี่ได้รักมันนะ
มันบอกรักมันนั้นรักมันนั้นมันนั้นนะ
นี่นะคะท่านอบตนะคะค่ะอบตสุทธิโสมนะคะค่ะ กับภรรยานะคะ คุณนานึกนะคะ ก็ภรรยาคุณนาสุดนะคะ สุทธิโสมเป็นท่านอบตนะคะ แล้วก็หยอกล้อกันเล่นธรรมดานะคะ ประดับผ้าไม่ซีเรียสนะคะ ค่ะ เราก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ทีมแม่บ้านเรานะคะ ไปไหนก็คิดถึงกันนะคะ ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ อยู่รวมกันก็จะไม่ได้ค่อยถูกกันนะคะ แต่ว่าก็คิดถึงกันมากนะคะ ทีมงานบ้านสอไม่ธรรมดา ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
ตอนเขาได้เกี่ยวแล้วเด้เนาะ
เอายังบ่เกี่ยวบ่เลย
แล้วละบัดนี้
ผู้หน้าลายก็จังสละเข้าลาย ได้เข้าน้อยๆ คือคอยแมวเร็ว
แต่ว่าอันเอฟว่า ปีหน้านี่บ่ต้องเอ็ดหลายว่าซั่น บ่มีไผเอ็ดซอยน่ะบ่ต้องเอ็ดหลาย เอ็ดพอกินสองเฒ่าเจ้าแล้วก็ย่าเด้อเบ้เด้อ เออว่ะ
เออ คือเก่าละติ
เออ
บ่เคยเอ็ด
บ่เอ็ดดอกสาวว่า
โอ้ย อะไรเนาะครับ อะไรเนาะ
ย่านแม่บ่ได้กิน เออ เมื่อนำแม่
เออ
แม่นบ่ แม่นบ่
เอา มันเมี่ยงแล้วนะ บอกมาหวาน มันเมี่ยงแล้วแหละ
ยังเฝ้าเขาอยู่แหละ อ๋อ เด้เขากินอยู่เด้
แม่จอยมันฮ้องไปกิน แม่บ่ได้ถามว่า มากินเนื้อย่างว่าซั่น
หม้อล่ะ
เนื้อย่างบ่ได้
หม้อเขาตั้งหม้อหรือยัง แม่ว่านะ ไม่เห็นหม้อแล้ว สงสัยล้างแล้ว เขากินหมดแล้ว ไปเร็วๆ เหมือน
เออ เออ
โอ้ จักว่า
ฮู้จักแม่มันเนาะ
เอางามสวย
เว้าเรื่องแม่มัน มันก็เลยฟ้าวมือ ฟ้าวมือบอกแม่มากิน โอ้ หม้อเขาก็เก็บหมดแล้ว ไม่เห็นหม้อเลย
จะเสร็จแล้วนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ หลายคนก็เสร็จเร็วนะคะ นี่ค่ะ ต้องทำกลางคืนนะคะ เพราะว่ากลางวันจะไปเกี่ยวข้าวนะคะ คุณแม่บ้านก็
ไม่มีเวลามาทำ
ไม่มีเวลามาทำนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันกลางคืนนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดนะคะ ทีมงานบ้านซอนะคะ เรียบร้อยนะคะ ประดับรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออกมาสวยงามนะคะ พอดูได้นะคะ ค่ะ ลายกลีบนะคะ กลีบธรรมดานะคะ เราจะทำเน้นธรรมดาแต่ออกมาสวยงามนะคะ มารอชมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประดับผ้านะคะ โต๊ะที่จะตั้งกระทงนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลายธรรมดานะคะ พับกลีบธรรมดานะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอ สวัสดีค่ะ